กระซิบ หนูอ่ะแอบไปฟังเพลงพ่อมา พ่อสอนเพชรมา แต่ว่าหนูอ่ะร้องไม่แม่น แต่หนูว่าจะมาถามอาจารย์นักดนตรี อาจารย์คะ เล่นเพลงพ่อให้หนูสักเพลงได้ไหม เพลงรักมา5 ปีเล่นได้ไหมอาจารย์เอ้ยเล่นได้ไหมคะอาจารย์ อุ้ย หนูขอโทษ โอ้ย เมื่อวานเนี้ยหนูนั่งอยู่บนรถใช่ไหมแล้วหนูก็แบบ หนูอ่ะเป็นคนตลกใช่ไหมคะก็จะเล่นไปเรื่อยอ่ะป้าแจงหันมาแล้วหนูเล่นกับย่าเล่นกับป้าฝนเล่นกับคนอื่นที่ไม่ได้เล่นกับป้าแจงอ่ะแล้วป้าแจงก็หันมาอย่างเงี้ย ทำหน้าตึงเลยหนูก็นึกว่าหนูจะโดนดุใช่ไหมป้าแจงหันมาแล้วพูดว่าต้นข้าวทำดีๆเราเป็นดารา หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูเป็นดาราทุกวันเนี้ยหนูไม่ได้เป็นดาราหนูเป็นแค่ลูกสาวของพ่อปุ้ยแม่ น่ารักน่ารักนะคะสรุปอาจารย์เล่นได้ไหมจ๊ะ แต่อาจารย์วงนี้ไม่มีพลาดนะคะเล่นได้หมดทุกเพลง แต่หนูอ่ะต้องขอความร่วมมือกับแม่ๆก่อน ถ้ายังไม่ชัวร์ห้ามดุหนู โอเคไหมจ๊ะ เป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็ฝึกมาใหม่ๆเลยใครอยากฟังเพลงพ่อ ยกมือหน่อย ยกน้อยไม่ร้องดีกว่า เอาร้องร้อง ใครอยากฟังเพลงพ่อเสียงปรบมือดังๆจ้า
รักมา5 ปีฮะ
ทุกท่อนเลยยังจำไม่ได้เลยค่ะ
ครั้งแรกที่ต้นข้าวร้องเพลงของ นะฮะ สอนสุบรรณนะครับ
รักมาก่อนใคร คืนช้าไปต้องช้ำใจแน่นอนจึงจะได้ขอเธอให้รอ ไปก่อน ออดอ้อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ่อนไว้ รักมา5 ปี ขอคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้ รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่ หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรฉันก็ยอมเงินทองฉันพร้อมเสมอ จะให้เท่าแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงนะ อย่าให้ฉันเก้อเฝ้ารอ รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหมอต่อ สงสารเธอหนอจะให้ฉันรอไปถึงไหน มาแล้วจ้ายังไม่เดินมาเพราะจำเนื้อไม่ได้นะคะกลัวร้องผิด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าวจบแล้วเหรอแม่เรียก แม่เรียกต้องมานะคะไม่งั้นอะ อะไรนะคะ มะพร้าวอ่อนมาลังหนึ่งให้หนูเหรอ ให้แล้ว หลังรถ หนูจะกินหมดไหมคะเนี่ย ตั้งหลังหนึ่ง คุณนิวช่วยกินด้วยอ๋อ คุณนิวไม่ชอบกินน้ำมะพร้าวมั้ง หยอกหยอกหยอกหนูจะได้กินคนเดียวได้แช่ตู้เย็นไว้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะจ๊ะพ่อแม่จ๋า ถ้าพ่อแม่แม่นะคะยังรักยังเอ็นดูหนูแบบนี้ หนูรับรองเลยนะคะว่าหนูจะร้องเพลงให้พ่อแม่แม่ฟังนะคะไปนานๆที่สุดจนกว่าพ่อแม่แม่จะเบื่อหนูเลยค่ะ ดีไหมจ๊ะ จริงๆอ่ะหนูอ่ะไม่เบื่อหรอกการร้องเพลงการขึ้นเวทีมาเจอกับพ่อแม่ แต่พ่อแม่จะเบื่อหนูหรือเปล่า หนูจะพยายามซ้อมเพลงใหม่ๆนะคะผิดพลาดให้น้อยที่สุดไม่งั้นผิดพลาดเยอะเดี๋ยวโดนดุ ได้ไหมคะแม่แม่ขอบคุณค่ะพอได้ไหมจ๊ะเอาสักครึ่งหนึ่งก่อน เดี๋ยวไง แม่แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูเดินไป ขอบคุณค่ะอะไรนะคะ พูดใส่ไมค์หน่อย
ค่าขนมซ่อนย่าไว้
กระซิบเบาขนาดนี้ย่าคงไม่ได้ยินหรอก ซ่อนยากเก็บไว้เลี้ยงสาวให้หมดเอ้ยไม่ใช่ โอ้โหแล้วเราก็ชอบหลุดอะไรออกมาอย่างนี้ตลอดเลย เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงเพื่อนให้หมดขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพอได้ไหมจ๊ะแม่ๆเพลงเมื่อกี้ จริงๆอ่ะหนูชอบฟังมากเลยนะหนูชอบเพลงพ่อมากเพลงรักมา5 ปีเพลงนี้หนูฟังมานานแล้วแต่หนูยังไม่เคยซ้อมเลยเดี๋ยวหนูคงจะมีเพลงเพราะๆอีกหลายเพลงนะคะมาร้องกันให้ฟังขอบคุณค่ะมาร้องกันให้ฟัง ใหม่ๆนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อเย็นเห็นแม่หนิงซ้อมเพลงอยู่ หนูนั่งเห็นในรถตู้หนูได้ยินเสียงแม่หนิงแม่หนิงร้องใช่ไหมคะ ใช่ปะ อุ้ย เสียงดีดีเฮ้ย
คนเยอะมากครับบิ๊กแตกแล้ววันนี้ฮะ แน่นขนาดเลยวันนี้รอชมน้องต้นข้าวโอ้โหนะครับคนมาเยอะมาก สุดยอดเลย
สวัสดีครับ